ครับกันนี้เราก็จะพามาชม บ้านไม้เก่านะครับ ประมาณ หกสิบ ปีเศษได้แล้วครับ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ บวกลบ นะฮะ
น่าจะประมาณเจ็ดสิบ
สาม ประมาณเจ็ดสิบนะครับ ประมาณเจ็ดสิบนะพี่แท็กพามาดู นะครับ ก็สามคูหา ครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน นะครับ เดี๋ยวบอกราคาที่หลังนะครับ เป็นบ้านไม้เป็นอะไรอย่างดี เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ว้าว อ๋อเปิดลงอย่างนี้เลย
น่าจะดูเมื่อก่อน เขาขายผ้าขายอะไรอยู่ห้องแถวฝั่งตรงนู้นเลยที่นี่พี่ก็เลยย้ายของมาอยู่ที่นี่
ครับ อ๋อ
ใช่อันนี้ก็ส่วนมากมันจะเป็นของ พ่อพี่เลี้ยงหมูเนาะก็เลย
ครับ
เคยทำสวนเออเคยทำเป็นอู่ซ่อมรถน่ะแล้วทีนี้พี่พ่อเขาขายที่เลยก็เลยต้องเอาของมาไว้ตรงนี้ก่อน
ครับ อ๋อเดี๋ยวเครื่องตัดหญ้าเยอะแยะเลย ขายเครื่องตัดหญ้าด้วยครับพี่แจ็ค
ไม่เขาเช่าค่ะเขาเช่ามาไว้ของ
อ๋อ ครับ
เขาเขาเจ้าของคนที่ซื้อของตรงนี้แหละ
ครับ
แล้วทีนี้มันสร้างไม่ได้ไงเพราะว่ากำแพงมันติดกันพอก็จะสร้างใหม่ปุ๊บจะ
อ๋อ
ข้างบ้านเขากลัวน้ำมันซึมเข้าบ้านเขาก็เลยไม่เซ็นให้ให้ทำมันเลย
ครับ <laughs>
ต้องฟ้องกันอยู่ไง
ใช่ใช่
เขาก็เลยที่อยากจะซื้อตรงนี้ไงก็แต่เขาต่อเยอะเกินไป
อ๋อ
เขาต่อล้านสอง
อ๋อครับ นี่ครับ อันนี้ดูเสาดิครับ โอ้โห แบบอย่างดีครับ ปลวกไม่กล้ากิน
เสาเสาไม่มีกินเลยค่ะ
ไม่มีกินแล้วครับปลวกนั้น
ค่ะข้างบนก็ไม่มีกิน
อ๋อ ป่าป่าพี่แจ็คพาชมเลยครับ บ้านหลังนี้
แต่ว่าบันไดน่าจะผุ
เหรอครับ อ๋อ ขึ้นน่าจะขึ้นไม่ได้แล้ว
น่าจะขึ้นไม่ได้ค่ะบันได
ขึ้นได้แต่ว่าอาจจะลงเร็วหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ว่าน่าจะ
<laughs> อาจจะลงเร็วหรือเปล่าพี่ ชัวร์นะพี่แท็ก
โอเคอยู่นะ
โอเคนะ
โอเคค่ะ
หกสิบได้นะ ของผมหกสิบ
โอเคได้ได้อยู่ได้ได้ได้
โอเคนะไปไปแล้วขึ้นไปดูชั้นสองกัน
แข็งแรงแข็งแรง
โอ้อย่างดีครับ
ตรงนี้น่าจะไม่ได้อันนี้น่าจะได้
อ๋อ ก็เดินข้ามเอาใช่ไหมฮะ
แต่คิดว่าน้ำหนักที่มันน่าจะได้
โอ้ดู ครับบันไดอย่างดีเลยครับ
เอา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 ขึ้นตรงอันนี้มันดีกว่า
บ้านไม้โบราณ
อ่าได้ค่ะได้
ครับ โอ้แล้วผุเฉพาะนี่ผุเฉพาะราวนี่นี่นี่ผุเฉพาะราวตัวนี้
ใช่ใช่เพราะว่ามันน้ำมันเนาะ
ครับ อย่างอื่นไม่ผุ
แล้วทีนี้มันมันผุแล้วก็น้ำน้ำมันซึม
อ๋อสวยนี่ ตรงนี้นี่ ตรงกลางอย่างดีเลยครับท่านผู้ชม
มันสมัยสมัยเก่าเนาะเมื่อก่อนมันจะเลื่อนปิดได้ค่ะ
ว้าว เอ้ปลง
ทีนี้ลูกล่อมันเสีย
อ๋อหลังคาเนี่ยเหรอครับ
ใช่
อ๋อ นี่ดูดูดูมีคือ
ระวังนะคะตรงนี้
ครับ
เนี่ยหลังคาเป็นลูกล่อไงเมื่อก่อนมีลูกล่อมันเปิดปิดได้
อ๋อ นี่ครับ
เพื่อให้ลมมันเข้า
เห็นไหมครับ มีลูกรอก อ๋อ อย่างดีอ่ะ นี่บ้านสมัยหกสิบเจ็ดสิบปีนะครับ แต่ว่าล้ำมากครับ เรื่องพลังงานนะครับ ตรงนี้ก็ประหยัดไฟไปได้เลย ว้าว นี่ครับ
แต่ข้างๆมันโดนสาดไปแล้วพอร้านข้างๆเขาเมื่อก่อนมันติดกันมันเป็นมันสร้างแบบนี้เป็นหมดหมดติดกันหมดแหละ
ครับ
แต่ทีนี้เดี๋ยวเขารื้อไปปุ๊บมันมันก็เลยฝนมันเลยสาดมันผุเร็ว
อ๋อ นี่ได้ไม้เยอะแยะเลยครับ ถ้ามาซื้อบ้านหลังนี้ นะครับ ก็ต่อไปข้างหลังด้วย ข้างหลังนั่นก็เป็นอีกห้องนึง
ข้างหลังรู้สึกมันจะมีอยู่สองห้อง
สองห้องใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยห้องใหญ่ อ่ะเดี๋ยวไปห้องฝั่งนี้ก่อน
อันนี้อ่ะห้องอันนี้ห้องใหญ่สุด
โอ้
ไม้มันก็ยังดีอยู่ค่ะข้างบนเนี่ย
ครับ อันนี้เปิดเปิดชมได้ไหมฮะ เปิด
ได้
มัน มืด โอ้ ดูดิไม้อย่างดีเลย โอ้ท่านผู้ชม โอ้อย่างดี นี่วิว อันนี้อยู่ในอำเภอกระสังบ้านเราเลยนะครับ โอ้โห นี่ครับ ดูวิวบ้านสมัยก่อนสมัยเก่า
เทอยู่
เนี่ยครับ อันนี้คืออำเภอ นี่ครับ ไปทางนี้คืออำเภอกระสัง อันนี้ก็จะออกไปทาง อ่า ผมลืมชื่อซะแล้ว ตรงนี้ออกไปทาง อะไรนะ
ทางวัดท่าสว่างวัดท่าสว่าง
อ่า วัดท่าสว่างครับ ทางนี้วัดท่าสว่างนะวัดท่าสว่างก็ตรงออกไปทางลำลงลำดวนได้ฝั่งนี้นะครับ
ใช่ ลำดวน
เนี่ยครับ
ตอนยาว
ใช่ ดูดิไม้อย่างดีเลยครับ โอ้ชอบไม้จัง ดูครับ ฝ้าก็ไม้นะครับ ดูดิครับ ว้าว สวยงามอ่ะ ดูประตูบานประตู อย่างดี นะฮะ
แข็งมาก
ใช่ครับ อันนี้ยิ่ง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 นานยิ่งแข็งครับไม้พวกนี้ครับ
เหรออ๋อ
ใช่ครับ ยิ่งนานยิ่งแข็ง
พี่ไม่ค่อยรู้เลย
ดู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  ดูนะครับ ดูตามข้างบนนะครับ เนี่ยฝ้า ไม้ทั้งนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นค่อนข้างเย็น นะครับ สวยงามมาก นะครับ อยู่ติดถนนเลย
พี่ไม่รู้ว่านี่มันจะกินหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นไม้ไม้อีกทีหนึ่ง ไม่รู้มันจะกิน
อ๋ออันนี้เอามาบิวเอามาบิวที่หลัง
ใช่ ไม่รู้ว่ามันจะกินข้างในเปล่าเราไม่เห็น
อ๋อ ครับ โอ้อย่างดีอ่ะ ดูดิครับ แต่ฝั่งนี้ท่านผู้ชมจะมองไม่เห็น นะมันมืดครับ น้ำไฟมีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่ามาเดินต่อเอา เพราะว่าอยู่ในย่านชุมชนไม่ต้องห่วง ดีครับสวยสวย ไปเดี๋ยวไปดูข้างหลังนะครับพี่แจ๊คใช่ครับ
ข้างหลัง ข้างหลังน่าจะเดินพี่ไม่รู้ไปเดินทางไหนไม่ได้
ใช่ อันนี้คือสองสองห้องสองห้องสองห้องใหญ่ แล้วก็มีโถงตรงกลางเนี่ยนะครับ อันนี้ห้องใหญ่ นะครับ แล้วก็มีโถงตรงกลางด้วย ว้าวสวยอ่ะ ออกแบบสวย ชอบชอบ ผู้บ้านสมัยก่อนคนสมัยก่อนเขาคิดอะไรได้แบบ เจ๋งมากครับ
พี่ห้าสิบแล้วอ่ะ พี่ห้าสิบแล้วพี่เคยอยู่ที่เนี่ย
อ๋อพี่แท็กก็อยู่บ้านหลังนี้มาก่อน
ใช่อยู่บ้านหลังนี้ก่อน
อ๋อเนี่ยครับพี่แท็ก
พ่อแม่เขาอยู่ไง
ครับ
เพราะพี่ชายพี่อายุห้าสิบหก พี่ชายเขาอยู่ที่นี่แต่พี่อ่ะยังไม่ได้อยู่ที่นี่พี่เกิดเกิดแล้วพี่ก็ย้ายไปอยู่แถวกระสังเอ้ยอยู่แถวตลาด
ครับ อ่า ครับ
พ่อไปซื้อที่
นี่ครับพี่แท็กอายุห้าสิบกว่าจะหกสิบแล้ว <laughs> อยู่บ้านหลังนี้มาก่อนนะครับ ผู้ผู้ขายอะครับ นี่ครับ โอ้สวยครับ ออกแบบดีนะครับคือตัวตัวตัวเรือนนี่ครับ แล้วนี่ก็มีประตูอีก
ใช่เป็นระเบียง
เชื่อม เชื่อม
อันนี้มันจะเปิดไม่ได้
เปิดได้ไหมครับ อันนี้เชื่อมไปทางด้านหลัง
อันนี้ไม่ได้
นะครับ
โอ้ผิดแล้วไม่มีแรง
นะไหนผมลอง ผมลองดูดิ โอ้ต้องขยับหน่อย ขยับไปข้างหลัง
โอเคได้ไหม
ได้ เปิดเข้าหรือเปิดออก
เปิดออกค่ะ
เปิดออกต้องเปิดบานนี้ก่อนใช่เปิดออกต้องเปิดบานนี้ก่อน
อันนี้มันติด โอเค
โอเค นี่ครับ อ๋อ นี่ก็เชื่อมต่อไปกับข้างหลัง
ใช่
นี่ครับ พื้นที่ระเบียงเฮ้ยเจ๋งอ่ะ ผมชอบอ่ะ บ้าน บ้านสมัยก่อนนะครับ นี่ครับ
ทำไม
มีตกแต่งให้ด้วยครับ <laughs> อันนี้เป็นหัวใจสีเขียวครับ หัวใจสีเขียวรักต้นไม้ครับ สวยงาม มีทั้งระเบียงด้านหน้า มีทั้งระเบียงด้านหลังครับ ตัวบ้านตัวนี้ โอ้สวยออกแบบดี ผมชอบจังดูแม้กระทั่งหลังคา ไอ้ฝ้าเพดานทั้งหมดอะเป็นไม้ทั้งหมดเลยครับ แค่ตัวไม้ก็มูลค่าเท่าไหร่แล้วครับท่านผู้ชม นะครับ ว้าว สวยงาม สวยงาม ทั้งที่ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ อันนี้ค่าโอนยังไงนะ
น่าจะ
ค่าโอน
เดี๋ยวโอนให้ค่ะ
ค่าโอนโอนให้นะครับ พี่แจ็คใจดีโอนให้ด้วยนะครับ เบ็ดเสร็จทั้งหมดเลย อันนี้เปิดที่ดูไปทั้งหมดนะครับ เปิดที่ หนึ่งจุดห้าห้า ล้าน นะครับ พร้อมโอนเลย สวยงามครับ มีสี่ สี่ห้องนะครับ อันนี้ถ่ายให้ดูสี่ห้อง สี่ห้องใหญ่ นะครับ แล้วก็ห้องโถงตรงกลางทะลุกันถึงกันเลย เนี่ยนะครับ ห้องโถงไปถึงข้างหน้านู่นเออสวยสวยสวย ชอบชอบผมเอาไปเป็นไอเดียออกแบบบ้านตัวเองได้เลยเนี่ย
แล้วพี่ก็พี่ก็ชอบแบบนี้เหมือนกัน
ใช่มันโล่งแต่ว่าบ้านผมที่นครสวรรค์เป็นแบบนี้
ใช่แล้วทีนี้เวลา
ประตูหน้ากับประตูหลังตรงกัน
อืม
มีแต่คนบอกว่าไม่ดีไม่ดีมัน
ไม่ดีจริงๆค่ะแต่มันไม่ดีจริงๆ
แต่แต่ผมชอบ มันเย็นอยู่แล้วมันเย็น
<laughs> เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเขาทำพี่อะชอบตรงนี้ไม่ใช่อะไรหรอกเนี่ย
ครับนี่สวยงาม
เปิดตรงนี้มันเปิดได้ให้ลมเข้า
ครับ
เวลาฝนตกเขาก็ปิดในสมัยโบราณ
อืม เนี่ยครับ ดูโบราณเขาคิดนะครับเนี่ยชอบอันนี้ ประหยัดพลังงานตั้งแต่สมัยนู้นเลย นะครับ ไม่ต้องเปิดไฟครับ แล้วเพราะว่าแสงไฟตรงนี้จะลงไปที่โถงด้านล่างเลย เนี่ยนะครับ ลงไปที่พื้นด้านล่างเลย ลงไปที่พื้นชั้นหนึ่งนู่นเลย โอ้สวยงาม นะครับ
เก่งใจไหมเนี่ย
อ่าเดี๋ยว พาลงไปดูด้านล่างอีกนิดนึงครับ นี่ครับเรามาที่ชั้นหนึ่ง
นี่ห้องครัว
อ๋อนี่ครัว
ค่ะ
นี่ห้องน้ำ
ค่ะ
อ๋อนี่บ้านสมัยโบราณ น่าอยู่ครับใจกลางเมืองเลยนะครับใจกลางอำเภอกระสังเลย สวยงามครับ นี่ห้องครัวแต่ เข้าออกได้เฉพาะข้างหน้านะครับข้างหลังไม่มีประตูออก
นี่
ฮะ อันนี้
เตาสมัยก่อน <laughs> พังละ
อ๋อนึกไม่ออกเลยอันเนี้ย เป็นเตายังไงเนาะนึกไม่ออกเลย นี่ครับท่านผู้ชมเห็นพี่แท็กบอกว่าเป็นเตาครับ แต่นึกไม่ออกเลยว่าเป็นหน้าตาเป็นยังไงตอนที่ยังใช้งานได้ ไม่เป็นไร <laughs> ครับ แต่ตอนนี้น้ำไฟก็ถูกตัดไว้เนาะเพราะไม่มีคนอยู่ก็ตัดไว้
ค่ะใช่ไม่มีคนอยู่ค่ะ
ก็เพียงแต่ว่ามาแจ้งขอใช้ใหม่ก็ได้
ใช่ได้
เพราะมันอยู่ใจกลางชุมชนอยู่แล้วน้ำไฟไม่มีปัญหาอะไร
ข้างล่างมันจะโล่งหมดไม่มีห้อง
ครับ ก็ทำการของการค้าได้แหละครับตรงนี้
ใช่ใช่ เออแถวนี้ส่วนมากจะเป็นทางการค้าหมดเลย
ครับ
จะข้างล่างจะไม่มีห้อง
ก็เป็นย่านย่านคนจีนที่มาบุกเบิกเนาะ
ใช่ใช่ย่านคนจีนค่ะ
ก็พี่แจ๊คก็เป็นคนจีน
ค่ะเป็นคนจีน
อ๋อ นะครับผมก็มีเชื้อแต่กลายไปหมดละ
แล้วพี่ก็กาย
ใช่เพราะว่าปากน้ำโพมีแต่คนจีนนะครับแต่ว่าผมกลาย
ค่ะ
กลายเป็นคนบุรีรัมย์ตอนนี้
อืม ดีละได้รับวัคซีนก่อนเขา
<laughs> ใช่ใช่ <laughs> ครบตั้งนานเลยรุ่นแรกเลยผมอ่ะ
อันนี้ก็ตู้สมัยก่อน
อ่าครับนี่ครับ
ตู้นี้ไม่ได้ให้นะคะ
อ๋อตู้ตู้นี้ไม่ให้เนาะ
<laughs> แม่เขาขอ
อ๋อนี่ครับตู้นี้ไม่ให้นะครับอย่างอื่นเอาไปหมดเลย นะครับ
แต่ของในนี้ก็ไม่ให้
ใช่ใช่ก็คือเนี่ยพวกโครงสร้างพวกอะไรเนี่ยเอาไปหมดครับ
<laughs> ของ อืมเอาไปหมดแต่ว่าไม้พวกนี้น่าจะไม่ไม่กินนะพี่ว่า
ดู อะไรนะครับ
ปลวกมันแน่ไม่กินนะ
ไม่กินไม่กินถ้ากินกินไปแล้วครับหกสิบปีถ้ากินกินไปแล้ว
เนี่ย อืม
เพราะไม้ทั้งต้นเลยครับอันนี้นี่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 จะชี้ให้เห็นว่าทำไมไม่กินดูครับดูอันนี้นะครับท่านผู้ชมดูเห็นไหมแค่เขาแค่ผ่านครับแต่เขาแต่เขาไม่กัดครับเขาไม่กินเพราะว่าถ้ากินฟันหักหมดแล้วครับเพราะว่ามันแข็งครับ
อ๋อ <laughs> อ๋อ
เนี่ยครับเขาแต่ว่าเป็นทางเดินของเขาแต่เขาไม่กินครับ
อ๋อ
ถ้ากินกินไปแล้วถ้าถ้าพับถ้ามาผ่านอย่างนี้นะไม่เหลือ
อ๋อ
อันนี้เขาไม่กิน
ทุกเสานะงั้นหมายหมายความว่าทุกเสาถ้าจะไม่กิน
ใช่เป็นทางผ่านเฉยๆเป็นทางเดินของเขาอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าเขาจะไม่กินละ ฟันไม่แข็งพอไม้แข็งกว่าครับ
<laughs>
โอ้สวยครับ ได้ได้ก็ย้ำนะครับ หนึ่งจุดห้าห้า ล้านครับราคานี้ไม่ไม่แพงนะครับเหมาะสม สำหรับใจกลางชุมชนแบบนี้นะครับแล้วก็ไม้ไม้เยอะมาก นะครับถ้าเอาไปสร้างบ้านขนาดย่อมย่อมทำรีสอร์ททำอะไรนี่โอ้โหได้หลายหลังเลย
ได้เลยได้ค่ะ ได้หลายหลังอยู่
หลายหลังใช่หลายหลังเลยครับดูนะครับไม้ทั้งดุ้นนะครับ
เอาไป modify ใหม่
ใช่ครับ สวยงามมาก แต่ไม่ขายแยกใช่ไหมไม่ขายแยก
ไม่ขายแยก
ไม่อ่าไม่ขายแยกนะครับ ขายยกที่นะครับ ทั้งทั้งที่แล้วแล้วก็สิ่งปลูกสร้างไม่ขายแยกนะครับ อ่าครับ ได้ครับ ก็สนใจเดี๋ยวโทรมานะครับเดี๋ยวผมใส่รหัสสินค้าไว้ตรงตรงใต้คลิปนะครับยังไงเดี๋ยวก็โทรมาแล้วก็บอกรหัสสินค้าผมด้วย ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ให้เสียงภาษาไทยโดย พ่อหนึ่งสไตล์แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ